ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำในวันศุกร์ที่ 27 เดือนที่ 6 ในหัวข้อเรื่อง การกล่าวยืนยันเชิงเผยพระวจนะถึงความเป็นพระเจ้าของพระคริสต์ และพระวจนะที่เราจะใคร่ครวญและสามัคคีธรรมในวันนี้ ในพระธรรมอิสยาห์บทที่ 7 ข้อที่ 14 เพราะฉะนั้นองค์เจ้านายจะประทานหมายสำคัญด้วยพระองค์เอง นี่แน่ หญิงสาวคนหนึ่งจะตั้งครรภ์และคลอดบุตรชายคนหนึ่ง และคนจะเรียกนามของเขาว่า อิมมานูเอล พี่น้องคะ ในฮีบรูบทที่ 10 ข้อที่ 5 ถึง 7 บอกเราถึงสิ่งที่น่าทึ่งเกี่ยวกับพระเยซูคริสต์ โดยกล่าวว่า เมื่อพระองค์เสด็จมาในโลกแล้ว พระองค์ตรัสว่า ข้าแต่พระเจ้า ข้าพระองค์มาแล้ว เพื่อจะทำตามพระทัยของพระองค์ ตามที่มีเรื่องข้าพระองค์เขียนไว้ในหนังสือม้วน พระองค์เสด็จมาเพื่อทำให้คำเผยพระวจนะสำเร็จ เป็นที่น่าทึ่งที่คำเผยพระวจนะหลายข้อเกี่ยวกับพระองค์ถูกประทานมานานกว่า 500 ปี ก่อนที่พระองค์จะประสูติที่เบธเลเฮม พี่น้องคะ แม้ว่าจะมีช่วงเวลาที่ยาวนาน และมีผู้เผยพระวจนะมากมายหลายคนที่ได้รับคำเผยพระวจนะเหล่านี้ แต่พระเยซูเจ้าเท่านั้นที่ทรงทำให้คำเผยพระวจนะเหล่านี้สำเร็จ เป็นไปไม่ได้ที่คนคนเดียวจะทำให้คำเผยพระวจนะที่ละเอียดและพิเศษมากมายเป็นจริงได้ เว้นแต่พระองค์จะเป็นผู้ที่ถูกกล่าวถึงอย่างแท้จริง ยกตัวอย่างเช่น คำเผยพระวจนะเกี่ยวกับการประสูติจากหญิงพรหมจารี ในอิสยาห์บทที่ 7 ข้อที่ 14 เป่าประกาศว่า เพราะฉะนั้นองค์เจ้านายจะประทานหมายสำคัญด้วยพระองค์เอง นี่แน่ หญิงสาวคนหนึ่งจะตั้งครรภ์และคลอดบุตรชายคนหนึ่ง และคนจะเรียกนามของเขาว่า อิมมานูเอล คำเผยพระวจนะนี้สำเร็จเป็นจริงตามที่อธิบายไว้ในมัทธิวบทที่ 1 ข้อที่ 22 ถึง 23 หลังจากที่พระเยซูประสูติที่เบธเลเฮม ทั้งนี้เกิดขึ้นเพื่อจะให้สำเร็จตามพระวจนะขององค์พระผู้เป็นเจ้า ซึ่งตรัสผ่านทางผู้เผยพระวจนะว่า นี่แน่ หญิงพรหมจารีคนหนึ่งจะตั้งครรภ์และคลอดบุตรชายคนหนึ่ง และเขาจะเรียกนามของท่านว่า อิมมานูเอล แปลว่าพระเจ้าสถิตกับเรา คำเผยพระวจนะเกี่ยวกับสถานที่ประสูติของพระองค์พบในมีคาบทที่ 5 ข้อที่ 2 และกล่าวว่า แต่เจ้าเบธเลเฮม เอฟราธา ผู้เป็นหน่วยเล็กในบรรดาตระกูลของยูดาห์ จากเจ้าจะมีผู้หนึ่งออกมาเพื่อเรา เป็นผู้ที่ปกครองในอิสราเอล ต้นตระกูลของท่านมาจากสมัยเก่า จากสมัยโบราณกาล เราพบความสำเร็จของคำเผยพระวจนะนี้ในมัทธิวบทที่ 2 ข้อที่ 1 อีกครั้ง ซึ่งกล่าวว่า พระเยซูได้ทรงบังเกิดที่บ้านเบธเลเฮม แคว้นยูเดีย ในรัชกาลของกษัตริย์เฮโรด ภายหลังมีพวกนักปราชญ์จากทิศตะวันออกมายังกรุงเยรูซาเล็ม สิ่งนี้ยืนยันว่าพระเยซูผู้เป็นพระเมสสิยาห์ประสูติที่เบธเลเฮมจริง ตามที่มีคาเผยพระวจนะไว้ แม้ว่าเมืองนี้จะมีความสำคัญเพียงเล็กน้อย แต่ข้อความที่อธิบายพระองค์อย่างลึกซึ้ง ยิ่งกว่านั้นก็คือ ต้นตระกูลของท่านมาจากสมัยเก่า จากนิรันดร์กาล ซึ่งแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนถึงธรรมชาติแห่งความเป็นพระเจ้าของพระองค์ นั่นคือพระองค์ทรงดำรงอยู่ก่อนการเริ่มต้นของกาลเวลา พี่น้องคะ พระเยซูประสูติตามที่ผู้เผยพระวจนะได้บอกไว้ล่วงหน้าทุกประการ ที่เบธเลเฮมในแคว้นยูดาห์ มนุษย์ธรรมดาไม่สามารถถูกบรรยายได้ว่าเป็นผู้ที่ต้นตระกูลมาจากนิรันดร์กาล คำเผยพระวจนะเหล่านี้และอื่นๆในพระคัมภีร์ยืนยันถึงความเป็นพระเจ้าของพระองค์ แสดงให้เห็นว่าพระองค์เองคือพระเจ้าที่ทรงมารับสภาพเป็นมนุษย์ ฮาเลลูยา ให้เรากล่าวคำอธิษฐานร่วมกันนะคะ พระบิดาที่รัก ขอบพระคุณที่ทรงเปิดเผยพระคำของพระองค์ แก่วิญญาณของข้าพระองค์ เพื่อให้เข้าใจถึงธรรมชาติแห่งความเป็นพระเจ้าของพระเยซู และความถูกต้องแม่นยำของพระคัมภีร์ ที่เป็นพยานถึงพระองค์ ความเชื่อของข้าพระองค์อย่างรากลึกในพระคำที่ไม่ผิดพลาดของพระองค์ ข้าพระองค์เป่าประกาศอย่างกล้าหาญว่า พระเยซูเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าเหนือทุกสิ่ง อาณาจักรของพระองค์ได้รับการสถาปนาตลอดไป ข้าพระองค์เดินในแสงสว่างแห่งชัยชนะ ของพระองค์ในวันนี้และตลอดไป ในพระนามของพระเยซู อาเมน
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ID Line หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ PAF พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์